หลายๆคนมีคำถามเมื่อไหร่ควรจ้างสำนักงานบัญชีดี สิ่งสำคัญครับกฎหมายกำหนดให้เราจะต้องทำบัญชี แน่นอนผู้ประกอบการหลายๆคนไม่ได้จบบัญชีมา ก็แน่นอนครับเรื่องแรกคือเมื่อเรามีธุรกิจจัดตั้งเป็นบริษัทแล้ว เราจะต้องจ้างสำนักงานบัญชีมาช่วย ในช่วงที่เราเนี่ยอาจจะยังมีกำลังไม่เพียงพอที่จะจ้างพนักงานเพราะอะไรครับเดี๋ยวนี้เราจ้างพนักงานบัญชี1คนที่ปิดงบการเงินได้เนี่ยก็หลายหมื่นถูกไหมครับแต่สำนักงานบัญชีสำหรับธุรกิจขนาดเริ่มต้นเนี่ยก็หลักพันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงต้นเราก็ควรจะจ้างสำนักงานบัญชีมาช่วยเหลือเรา และที่สำคัญสำนักงานบัญชีเหล่านั้นเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตความรู้อยู่ตลอดเวลา มีทีมงานช่วยดูแลและให้คำแนะนำของเราในช่วงเริ่มต้นของธุรกิจได้ แต่เมื่อไหร่ธุรกิจของเราเติบโต มีกำไร มีทีมงานต่างๆ มีฝ่ายการเงินเริ่มถึงเราต้องการรู้ข้อมูลทางบัญชีแบบเดือนต่อเดือน หรือการต้องการรู้ข้อมูลแบบละเอียด ตรงนี้เราถึงพิจารณาว่าเราควรจะมีพนักงานบัญชีภายใน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกจ้างสำนักงานบัญชีก็ทำให้เราได้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยงานของเรานะครับในราคาที่ต่ำกว่าจ้างพนักงานบัญชีเองด้วยในช่วงเริ่มต้นของธุรกิจครับติดตามความรู้บัญชีภาษีดีได้ที่นี่เลยครับผม